Changemaker Library.
ทำไมผู้ให้ถึงหมดไฟง่ายจัง สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ก็พบกันอีกเช่นเคยกับรายการ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้เรามาถึง EP ที่ 101 กันแล้วนะครับ
วันนี้เรามาถึงบทที่ 6 ของหนังสือ Give and Take ของ AdamGrant แล้วนะคะภู ชื่อบทคือ The Art of Motivation Maintenance
แปลไทยก็คือ ศิลปะการรักษาไฟ หรือการรักษาแรงจูงใจไม่ให้หมดไฟครับ บทนี้สำคัญมากนะดาว เพราะที่ผ่านมาเราอวย Giver หรือผู้ให้มาตลอดว่าเจ๋งยังไง
ใช่ค่ะ แต่เราก็รู้กันว่า Giver เนี่ยมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุด แล้วก็คนที่ร่วงไปอยู่ล่างสุดของบันไดความสำเร็จเหมือนกัน
จริง AdamGrant เขาเปิดบทมาเลยว่า Giver มีโอกาสไปอยู่บนสุดและล่างสุดของบันไดแห่งความสำเร็จ
คำถามคือทำไมล่ะ ทำดีทำไมถึงเจ๊งได้ล่ะ บทนี้เลยจะมาขยี้ประเด็นสำคัญที่สุดค่ะ ว่าทำไม Giver บางคนถึงหมดไฟหรือ burn out แต่ทำไมบางคนถึงมีไฟต่อไปได้
เขาเริ่มจากการไปศึกษาคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า โคตรให้เลยครับดาว
โคตรให้
จริงครับ เขาไปศึกษากลุ่มคนที่ได้รางวัล Caring Canadian ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของแคนาดาสำหรับคนที่อุทิศตัวช่วยเหลือสังคมมาหลายสิบปี
อ๋อ คือเป็นสุดยอดคนที่ช่วยคนอื่นว่างั้นเถอะ แล้วเขาทำยังไงต่อคะ
เขาก็เอาคนกลุ่มนี้มาเทียบกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เหมือนกันทุกอย่างเลยนะ อายุ เพศ การศึกษา แต่แค่ไม่ได้เป็นนักให้ที่ยิ่งใหญ่เท่า
แล้วเขาก็ให้ทั้งสองกลุ่ม list เป้าหมายในชีวิต 10 อย่าง ว่าปกติฉันพยายามจะทำอะไร แล้วก็สัมภาษณ์เจาะลึกมาก
ใช่ครับ เพื่อจะดูว่าอะไรคือแรงจูงใจของคนสองกลุ่มนี้ โดยเขาแบ่งแรงจูงใจของคนเราออกเป็นสองฝั่งใหญ่
ๆ ฝั่งแรกคือการคิดถึงคนอื่นหรือ other interest อันนี้เข้าใจง่ายก็คืออยากช่วยคนอื่น อยากใจกว้าง อยากให้
ๆ ส่วนฝั่งที่ 2 คือการคิดถึงตัวเองหรือ self interest อันนี้คือพวกอยากมีอำนาจ อยากสำเร็จ อยากเก่ง อยากได้รับการยอมรับ
คำถามง่ายๆเลยค่ะภู คิดว่ากลุ่มโคตร Giver ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาได้คะแนนฝั่งไหนสูงกว่าคนทั่วไป
โอ้โห ถามง่ายไป ก็ต้องฝั่งคิดถึงคนอื่นสิ เขาเป็นผู้ให้ระดับรางวัลประเทศนะ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็จริง เขาได้คะแนนฝั่งคิดถึงคนอื่นสูงกว่ากลุ่มเปรียบเทียบถึง 3 เท่า เป้าหมายเขาคือ อยากเป็นแบบอย่างที่ดีให้เยาวชน หรือช่วยเหลือผู้หญิงที่รายได้น้อย
ในขณะที่กลุ่มคนทั่วไป เป้าหมายคือ อยากตีกอล์ฟให้เก่งขึ้น หรืออยากดูดีมีเสน่ห์
มันก็ไม่ผิดนะ แต่จุดที่มันเซอร์ไพรส์และเป็นหัวใจของบทนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ มันมีอีกฝั่งที่เขาสูงกว่าคนทั่วไปด้วย
ฝั่งไหนครับ
คะแนนฝั่งคิดถึงตัวเอง เขาก็สูงกว่าคนทั่วไปเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย จริงดิ
จริงค่ะ เขามีความอยากได้อำนาจ อยากสำเร็จ อยากเก่ง มากกว่าคนทั่วไปเกือบ2เท่า
อ้าวไงงั้นล่ะ นึกว่าคนดี คนที่เป็นผู้ให้ ต้องแบบเสียสละ ไม่คิดถึงตัวเอง ไม่ทะเยอทะยานซะอีก
นี่แหละค่ะ กลายเป็นว่า Giver ที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ เนี่ย เขาก็ทะเยอทะยาน ไม่แพ้พวก Taker หรือ Matcher เลย
นี่คือจุดที่เปลี่ยนความเข้าใจเราไปเลยครับดาว คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าการคิดถึงตัวเองกับการคิดถึงคนอื่น มันอยู่คนละขั้ว
ใช่ใช่เหมือนไม้บรรทัด ถ้าเราขยับไปทางซ้ายคิดถึงตัวเอง เราก็จะห่างจากทางขวาคิดถึงคนอื่น
แต่ AdamGrant บอกว่าความคิดนั้นผิดครับ
เขาบอกว่าสองอย่างนี้มันเป็นอิสระต่อกัน
เป็นอิสระยังไงครับ
มันเหมือนสวิตช์ไฟสองอันในห้องค่ะภู เราเปิดสวิตช์คิดถึงตัวเอง และเราก็เปิดสวิตช์คิดถึงคนอื่นพร้อมกันได้เลย
อ๋อ ไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ บิลเกตส์เคยพูดไว้ดีมาก เขาบอกว่ามนุษย์เรามีสองพลังที่ยิ่งใหญ่ขับเคลื่อนอยู่ คือผลประโยชน์ส่วนตัวหรือ self interest กับการห่วงใยคนอื่น หรือ caring for others
และคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็คือคนที่เครื่องยนต์ไฮบริด
คือใช้พลังทั้งสองอย่างนี้ขับเคลื่อนไปพร้อมกัน
พอเรารู้ว่า Giver มี 2 แบบ คือแบบที่ไม่คิดถึงตัวเอง กับแบบที่คิดถึงตัวเองด้วย AdamGrant ก็เลยแบ่ง Giver ออกเป็น 2 ประเภทครับ
น่าสนใจมาก ประเภทแรกคืออะไรคะ
ประเภทที่ 1 เขาเรียกว่า selfless giver ครับ
ถ้าให้ดาวแปลแบบเห็นภาพเลยนะ น่าจะเรียกว่าผู้ให้แบบทาสหรือผู้ให้จนหมดตัวนั่นเอง
ความหมายตรงตัวเลยครับดาว คือเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นมาก เสียจนแทบไม่คิดถึงตัวเองเลย
อ๋อ คือให้แหลก ให้จนไม่สนความต้องการของตัวเอง
ใช่ครับ เขาเรียกอาการนี้ว่า โรคเห็นแก่ผู้อื่นจนเกินเหตุ หรือ pathological altruism ฟังดูเหมือนเป็นคนดีนะ แต่จริงๆ คืออันตรายมาก
อันตรายยังไงคะ
ผลลัพธ์คือเจ๊งครับ หมดไฟ burnout ตัวอย่างคลาสสิกเลย คือนักเรียนที่ช่วยติวหนังสือให้เพื่อน จนตัวเองไม่ได้อ่านหนังสือแล้วก็สอบตก
ดาวก็เคยนะภู ช่วยเพื่อนทำรายงานจนงานตัวเองไม่เสร็จ โดนอาจารย์ว่าเลย
นี่แหละครับ คืออาการของ selfless giver
งั้นมาดูประเภทที่ 2 ดีกว่า นี่คือพระเอกของบทนี้เลย เขาเรียกว่า Alterish Giver
Alterish มันแปลว่าอะไรครับเนี่ย
มันคือการผสมคำระหว่าง alter ที่แปลว่าคนอื่น กับคำว่า ish ที่แปลว่าค่อนข้างไปทางนั้น ถ้าให้ดาวแปลง่ายๆนะ คือผู้ให้แบบมีสตินั่นเอง
และนี่คือกลุ่ม Giver ที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Alterish Giver คือคนที่คิดถึงคนอื่นมาก และคิดถึงตัวเองก็มากด้วย
อ๋อ คือคนที่ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดที่เราคุยกันในส่วนแรกนั่นเอง
ถูกต้อง คือเขายังแคร์คนอื่นนะ แต่เขาก็มีเป้าหมายทะเยอทะยานของตัวเองเหมือนกัน
แต่แบบนี้เขาจะต่างจาก matcher หรือผู้แลกเปลี่ยนยังไงล่ะครับ ถ้าเขาก็คิดถึงตัวเองเหมือนกัน
ต่างกันชัดเจนค่ะภู Matcher เนี่ยเขาให้เพราะเขาคาดหวังว่าเธอต้องคืนฉันกลับมาแบบเท่าๆกัน
อ๋อ ยื่นหมูยื่นแมว
แต่ Altruist เนี่ยเขาให้แบบไม่หวังผลตอบแทนนะ เขาให้ฟรีๆได้เลย แต่เขามีแต่
แต่อะไรครับ
เขาแค่ระมัดระวังไม่ให้การให้นั้นมันทำร้ายตัวเอง หรือทำให้ตัวเองเจ็บหนักไปด้วย
โห นิยามชัดเจนมากครับ ในบทนี้เขามีตัวอย่างที่ชัดสุดๆ ของเรื่องนี้เลยครับ เป็นเรื่องเล่าของคุณครูสาวไฟแรงคนหนึ่ง ชื่อคอนเร คาลาแฮน
คอนเร เธอเป็นใครคะ
เธอเป็นครูในโครงการที่ดังมากของอเมริกา ชื่อ Teach for America หรือ TFA ซึ่งโครงการนี้ก็จะรวบรวมเด็กจบใหม่ไฟแรง ที่เป็น giver จ๋าๆเนี่ยไปสอนในโรงเรียนที่ขาดแคลน เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง
ฟังดูดีมากเลยค่ะ เป็นคนดีที่อยากเปลี่ยนแปลงโลก
แต่ปัญหาคือ โลกที่เธอเจอมันโหดร้ายกว่าที่คิดครับ คอนเรถูกส่งไปโรงเรียนมัธยมชื่อโอเวอร์บรุกในฟิลาเดลเฟีย
โอเวอร์บรุกมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดาวลองนึกภาพนะครับ โรงเรียนนี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มโรงเรียนอันตรายของประเทศ
โห
ในปีที่เขาเล่าเนี่ยมีนักเรียนประมาณ 1,200 คน แต่มีเด็กโดนพักการเรียน 500 คน
เกือบครึ่งโรงเรียน
มีคดีทำร้ายร่างกายเกือบ 50 ครั้ง มียาเสพติด มีอาวุธ แล้วอัตราการเรียนจบของนักเรียนที่นี่นะ แค่ 54%
คือเข้า100คน จบแค่ 54 คน
แล้วคอนเรเนี่ย เธอเป็นสาวน้อยโลกสวยเลยครับ มาจากชานเมืองที่อบอุ่น เป็นเด็กกิจกรรม เรียนเก่ง ผิวขาว ผมบลอนด์
แล้วโรงเรียนโอเวอร์บรุก
นักเรียน 97%เป็นแอฟริกันอเมริกัน เป็นคนผิวสี คือเธอแตกต่างเหมือนหลุดมาจากคนละโลกเลย
นึกภาพออกเลย ความฝันที่อยากจะไปสอนไปสร้างแรงบันดาลใจ
พังหมดครับ ความจริงคือ เธอต้องตื่นตี 5กลับบ้านตรวจงานถึงตี 1
แล้วในห้องเรียนล่ะ
งานประจำวันคือ ห้ามเด็กตีกัน ตามเด็กหนีเรียน นักเรียนคนเก่งที่เธอกำลังปั้นอยู่ ก็ดันตั้งท้องแล้วต้องออกจากโรงเรียนไป
โอ้
จนเธอไปถึงจุดที่เรียกว่า rock bottom คือจุดต่ำสุดของชีวิตแล้ว
เธอพังเลยเหรอ
พังครับ เธอบอกเองเลยว่ามันเลวร้ายมาก ฉันหมดไฟ ฉันขยะแขยงโรงเรียน ขยะแขยงนักเรียน และขยะแขยงตัวเองด้วย
โห ฟังแล้วหดหู่มากเลยภู ถ้าเป็นเราๆนะคะ พอหมดไฟเพราะรู้สึกว่าให้มากเกินไป แล้วสิ่งที่เราจะทำคืออะไร
ก็ต้องให้น้อยลงสิครับ ถอยออกมาพักไปลาพักร้อน
ใช่ไหมล่ะ แต่คอนเรทำในสิ่งที่สวนทางกับคนทั้งโลกเลยค่ะ
ทำอะไรครับ
สิ่งที่เธอทำคือให้มากขึ้น
เอ้า บ้าหรือเปล่า ยิ่งเหนื่อยยิ่งไปทำเพิ่มเหรอ
ใช่ค่ะ นอกจากงานสอนหลักที่มันหนักจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย เธอยังอาสาสมัครไปเป็นพี่เลี้ยงหรือ mentor ให้ครู TFA รุ่นน้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย
แค่นั้นเหรอครับ
ยังค่ะ เธอยังใช้เวลาว่างตอนกลางคืนกับเสาร์อาทิตย์ ไปก่อตั้งมูลนิธิใหม่เลย ชื่อ Minds Matter สาขาฟิลาเดลเฟีย
ทำอะไรอีกเนี่ย
เพื่อติวเด็กเก่งแต่ยากจนให้เตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัย
โห สรุปคือ เธอทำงานให้เพิ่มอีกสัปดาห์ละ 10 กว่าชั่วโมง ทั้งที่งานเก่าก็แย่อยู่แล้ว และผลลัพธ์คืออะไรครับ
อาการ burnout ของเธอหายไปค่ะ พลังงานเธอกลับมาหมดเลย
เฮ้ย
แถมเธอยังกลายเป็นครูคนเดียวในรุ่น 5 คนที่มาพร้อมกันที่ยังทนสอนอยู่ที่โรงเรียนสุดโหดนั้นได้นานถึง 4 ปี
เป็นไปได้ยังไงครับดาว ทำไมให้มากขึ้นถึงทำให้หายหมดไฟ บทนี้เขามีสองคำตอบที่ชัดเจนมากครับดาว ว่าทำไมคอนเรย์ถึงหาย burnout
มาเลยค่ะ ขอเหตุผลแรก
เหตุผลที่ 1 เขาเรียกว่า the impact vacuum
สูญญากาศแห่งผลกระทบ
ใช่ครับ AdamGrant บอกว่าปัญหาการหมดไฟเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณการให้ที่ว่าเราให้มากไปเสมอไป
เอ้า แล้วมันเกี่ยวกับอะไรคะ
มันเกี่ยวกับการมองไม่เห็นผลลัพธ์ของการให้ต่างหาก
อ๋อ เหมือนเราเทน้ำลงถังที่มันรั่วหรือเปล่า เทเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที ถ้าเราไม่เห็นว่าสิ่งที่เราทำมันสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เราก็จะเหนื่อย
ถูกต้องครับ เขามีการทดลองที่สุดยอดมากที่ call center ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ที่โทรไปขอรับบริจาคใช่ไหมคะ
ใช่เลย งานโคตรน่าเบื่อ โดนคนด่า 90%ของสาย พนักงานที่เป็น giver เนี่ย หมดไฟกันหมด ยอดบริจาคก็ต่ำ
แล้วนักวิจัยทำยังไงคะ
เขาก็เลยลองให้พนักงานกลุ่มหนึ่ง ใช้เวลาแค่ 5 นาที อ่านจดหมายจากนักเรียนทุนที่ได้รับประโยชน์จริง ๆ จากเงินบริจาคที่พวกเขาหานี่แหละ
แค่อ่านจดหมาย 5 นาทีเนี่ยนะ
ผลคือยอดบริจาคของพนักงานกลุ่ม Giver พุ่งขึ้น 3 เท่า
3 เท่า
ยังไม่พอครับดาว เขาลองอีกกลุ่ม คราวนี้ไม่ให้อ่านจดหมาย แต่ให้เจอตัวจริงนักเรียนทุนเลยมานั่งคุยกัน 5 นาที
โห อันนี้น่าจะยิ่งกว่า
ผลคือยอดบริจาคพุ่ง 5 เท่า
5 เท่า แค่ 5 นาทีที่ได้เห็น Impact เนี่ยนะ
ใช่ครับ มันเติมพลังมหาศาล อีกเรื่องที่เจ๋งมากคือเรื่องหมอเอ็กซเรย์หรือนักรังสีวิทยา
ที่เขาดูแต่ฟิล์มดำๆใช่ไหม
ปกติเขาไม่เคยเห็นหน้าคนไข้ใช่ไหมครับ นักวิจัยเลยลองเอารูปถ่ายหน้าคนไข้ แปะไปกับฟิล์มเอ็กซเรย์ด้วย
แล้วไงคะ
ผลคือหมอวินิจฉัยแม่นยำขึ้น
46%
โห เพราะอะไรคะ
เพราะเขารู้สึกเชื่อมโยงครับ ว่านี่ไม่ใช่แค่ฟิล์มดำๆ แต่นี่คือคนคนหนึ่งที่รอความช่วยเหลืออยู่ เขาเลยตั้งใจดูละเอียดขึ้น
สุดยอด ทีนี้พอกลับมาที่ครูคอนเรย์
ชัดเลยครับ ที่เธอหมดไฟที่โรงเรียนโอเวอร์บรุกเพราะงานมันไม่เห็นผล Impact มันคลุมเครือมาก
ใช่สิ วันนี้ห้ามเด็กตีกัน พรุ่งนี้มันก็ตีกันใหม่ มันเป็นสูญญากาศจริง
แต่พอเธอไปทำมูลนิธิ Minds Matter ที่ติวเด็กเก่งแต่จนให้เข้ามหาวิทยาลัย
ๆ มันเห็นผลทันที
ใช่ เธอเห็นเด็กขี้อายกลายเป็นคนกล้าแสดงออก เธอเห็นเด็กได้เข้ามหาวิทยาลัย พลังงานบวกจากตรงนี้แหละครับ มันเลยไหลกลับไปเติมพลัง ให้เธอสู้กับงานหลักที่โรงเรียนสุดโหดนั้นต่อได้
นี่คือเหตุผลข้อแรก เติมช่องว่างของผลกระทบ แล้วเหตุผลข้อที่2ล่ะคะ
เหตุผลที่สองง่ายกว่าอีกครับ คือการเปลี่ยนบริบท
เปลี่ยนบริบท
พูดง่ายๆ คือ ความเบื่อครับดาว การให้ในเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ มันเหนื่อย
อ๋อ
เขามีการทดลองตลกๆ ให้คนนั่งเขียนตัวอักษรว่า A B A B A B ไปเรื่อยๆ
เขียนไปทำไมคะ
จนกระทั่งคนนั้นบอกว่าไม่ไหวแล้วโว้ย คือแบบมือชา เมื่อยมาก ยกแขนไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะ
แต่นักวิจัยก็บอกว่า โอเคครับ งั้นรบกวนช่วยเซ็นชื่อกับที่อยู่ตรงนี้หน่อยครับ
แล้วเขาทำได้เหรอ
ปรากฏว่าเขาหยิบปากกามาเซ็นชื่อได้เฉยเลย ทั้งที่เมื่อกี้บอกว่ายกแขนไม่ขึ้น
เอ้า
นี่แหละครับ การเปลี่ยนบริบท กล้ามเนื้อมันคนละส่วนกัน ความรู้สึกมันคนละอย่างกัน
พอนึกถึงคอนเรย์
ชัดเลยครับ งานสอนที่โรงเรียนคือการให้แก่เด็กนักเรียนที่โหดโหดซ้ำๆทุกวันมันเหนื่อย
แต่พอเธอเปลี่ยนบริบทไปให้คำปรึกษาผู้ใหญ่ด้วยกัน ที่เป็นครู TFA รุ่นน้อง
หรือเปลี่ยนไปให้กับเด็กอีกกลุ่มที่เป็นเด็กเก่งที่มูลนิธิ Minds Matter
มันเลยรู้สึกสดใหม่ มันไม่เบื่อ
ถูกต้องครับ มันเหมือนเรากินข้าวขาหมูทุกวัน ถึงจะอร่อยแค่ไหนก็เบื่อตาย ต้องเปลี่ยนไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้าง พลังมันถึงจะกลับมา โอเคครับดาว พอเรารู้เหตุผลแล้วว่าทำไมคอนเรถึงมีพลังกลับมา ทีนี้เรามาดูกลยุทธ์กันบ้าง ว่า Giver แบบมีสติเนี่ยเขามีวิธีให้ยังไงไม่ให้เจ๊ง
มาเลยค่ะ กลยุทธ์แรกสำคัญมาก เขาเรียกว่า chunking ปะทะ sprinkling
Chunking คือทำเป็นก้อน ส่วน Sprinkling คือทำแบบทยอยทำ
ใช่ค่ะ ภูคิดว่าแบบไหนดีกว่ากัน
ถ้าตามสไตล์ Giver แบบทาสที่ใจดีกับทุกคนเลยนะ เขาต้องทยอยทำแน่
ถูกต้อง คือใครขออะไรก็ให้เดี๋ยวนั้นเลย ช่วยคนนี้ 5 นาที อีกชั่วโมงช่วยคนนั้น 10 นาที คือช่วยทีละนิดทีละหน่อยตลอดทั้งวัน
ๆ ผลคืออะไรครับ
เจ๋งสิคะ เสียสมาธิมาก งานหลักของตัวเองไม่ต้องทำกันพอดี
แล้ว Giver แบบมีสติล่ะครับ
เขาใช้ chunking หรือทำเป็นก้อนค่ะ คืออัดการให้ไว้ในเวลาเดียวเลย
มันดีกว่ายังไงครับ
มีการทดลองชัดเจนมาก เขาให้ผู้ทดลองทำอะไรเพื่อช่วยคนอื่น 5 อย่างใน 1 สัปดาห์
ครับ
กลุ่ม A ทำแบบทยอยทำ ให้ทำวันละหนึ่งอย่างกระจายใน 5 วัน
ส่วนกลุ่ม B ทำแบบเป็นก้อนก็คือให้ทำ5อย่างรวดเดียวในวันเดียวเลย วันที่เหลือไม่ต้องทำหรอ
ใช่ค่ะ ภูทายสิ กลุ่มไหนมีความสุขเพิ่มขึ้นชัดเจน
ถ้าตามทฤษฎีนี้ต้องกลุ่ม B ที่ทำเป็นก้อน
ถูกเผง กลุ่ม B มีความสุขเพิ่มขึ้น แต่กลุ่ม A ที่ทยอยทำความสุขไม่เพิ่มเลย
ทำไมล่ะครับ ทั้งที่ก็ทำ5อย่างเท่ากัน
เพราะการทำเป็นก้อนมันให้ความรู้สึกที่ชัดเจนค่ะ มันรู้สึกว่า โห วันนี้ฉันได้ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน มัน Impact กว่าการทำเล็กๆ น้อยๆ จนเราลืมไปแล้วว่าทำ ใช่ค่ะ ทีนี้การทำเป็นก้อนเนี่ย มันยังใช้ได้กับอีกเรื่องด้วย คือการจัดการเวลาของเรา
ยังไงครับ
Giver แบบทาสเนี่ยมักจะทยอยให้ หรือให้ทีละนิดทีละหน่อยตลอดเวลา คือใครเดินมาขอความช่วยเหลือตอนไหน ก็ให้เดี๋ยวนั้นเลย
โอ้ทำงานอยู่เพื่อนเดินมาถาม ก็หยุดงานตัวเองไปช่วย 10 นาที อีกชั่วโมงหนึ่งอีกคนมา ก็หยุดไปอีก 15 นาที แบบนี้ทั้งวัน
ใช่ค่ะ ผลคือเจ๊ง งานตัวเองไม่เสร็จไม่มีสมาธิเลย
แล้ว Giver แบบมีสติทำยังไงครับ
เขาทำเป็นก้อนค่ะ คือแบ่งโซนเวลาชัดเจนไปเลย
ยังไงครับ
เหมือนในเรื่องวิศวกรที่งานไม่เสร็จสักที เขาเลยตั้งกฎให้มีช่วงเวลาที่ใครห้ามมายุ่ง หรือ quiet time ตอนเช้า 3 วันต่อสัปดาห์
นี่คือการทำเป็นก้อนเวลาสำหรับงานตัวเอง
ถูกต้อง แล้วเปิดเวลาให้คนอื่นมายุ่งได้ตอนบ่าย ใครจะขออะไรมาขอกองกันตอนนี้เลย
นี่คือทำเป็นก้อนเวลาสำหรับให้คนอื่น
ใช่ค่ะ พอทำแบบนี้โปรเจกต์เสร็จทันเวลาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย
โห ชัดเจนมากครับ แค่เปลี่ยนวิธีจัดสรรเวลา จัดสรรการให้ก็ผลลัพธ์ต่างกันเลย
ใช่ค่ะ เหมือนคอนเร ครูที่หมดไฟในตอนแรก พอเธออัดงานมูลนิธิ 5 ชั่วโมงรวดไว้ในวันเสาร์ ก็คือการทำเป็นก้อน ไม่เอามาทยอยทำแทรกระหว่างวันทำงานปกติ
แล้วยังมีกลยุทธ์ที่ 2 ครับดาว อันนี้ง่ายมาก คือกฎ 100 ชั่วโมง
100 ชั่วโมง
ใช่ครับ คือทำเยอะไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่เห็นผล งานวิจัยเขาบอกว่า จุดที่ทำให้รู้สึกดีที่สุด หรือ sweet spot ของการทำงานอาสาสมัคร หรือการให้เนี่ย คือประมาณ 100 ชั่วโมงต่อปี
100 ชั่วโมงต่อปีฟังดูเยอะนะ
ถ้าหารออกมาแล้วนะดาว มันคือสัปดาห์ละ 2 ชั่วโมงเอง
แค่ 2 ชั่วโมง คือต้องขยายความแบบนี้ก่อนนะคะ สัปดาห์ละ 2 ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ใช่เพดานสูงสุดที่ห้ามเกิน แต่มันคือจุดที่คุ้มค่าที่สุด หรือจุดเริ่มต้น ที่งานวิจัยส่วนใหญ่พบว่าความสุขและพลังงานมันเริ่มพุ่งขึ้นอย่างชัดเจน
ใช่ครับ ในงานวิจัยบางชิ้นอย่างของออสเตรเลีย เขาบอกว่าจุดที่ทำให้รู้สึกดีที่สุดมันกว้างมาก คืออยู่ระหว่าง 100ถึง800 ชั่วโมงต่อปี หรือ2ถึง16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำ
แต่หนังสือเน้นย้ำในกลยุทธ์ข้อถัดไปว่ามีสิ่งที่สำคัญกว่าจำนวนชั่วโมงอีกค่ะ
นั่นคือเหตุผลที่ทำนั่นเอง
คำถามคือ สมมุติว่าคุณมาทำพอดแคสต์ฟรีๆ วันละชั่วโมงเนี่ย คุณทำเพราะหน้าที่หรือความเกรงใจอะไรใครหรือเปล่า ทำแบบฝืนๆ รู้สึกว่าฉันไม่อยากทำเลย แต่ฉันต้องทำหรือเปล่าคะ
หรือคุณทำเพราะว่าคุณรักมัน อินกับมัน สนุกกับการได้พูดคุยได้แบ่งปันเรื่องราว
ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง คือคุณทำเพราะ passion ต่อให้คุณทำสัปดาห์ละ 10 หรือ 20 ชั่วโมง มันก็ burn out ค่ะ นี่คือกลยุทธ์ที่ 3 ค่ะภู คือการให้แบบมีสติเนี่ย เขาจะให้เพราะความอยากหรือด้วย passion ไม่ใช่เพราะหน้าที่หรือโดนบังคับให้ทำ
ต่างกันยังไงครับ
Giver แบบทาสมักจะให้เพราะหน้าที่หรือความเกรงใจ
อ๋อ คิดว่าเดี๋ยวเขาว่าเราไม่ดี ถ้าเราไม่ช่วยเราเลยต้องทำ
ซึ่งการให้แบบนั้นมันดูดพลังไปมหาศาลเลยค่ะ
แต่ Giver แบบมีสติ เขาจะเลือกให้ในสิ่งที่ตัวเองสนุก อิน หรือเห็นความหมายกับมัน
กลับไปที่ครูคอนเรอีกที การที่เธอต้องห้ามเด็กตีกันที่โรงเรียน นั่นคือหน้าที่มันโคตรเหนื่อย
แต่การที่เธอไปติวเด็กเก่งๆ ที่มูลนิธิ นั่นคือความสนุก คือ passion มันเลยเติมพลังให้เธอ
และยังมีกลยุทธ์สุดท้ายที่สำคัญมากๆค่ะ
อะไรครับ
Giver แบบมีสติ เขาขอความช่วยเหลือเป็นค่ะ
โอ้โห อันนี้จุดตายเลยนะ เพราะ Giver แบบทาสเนี่ย จุดอ่อนสำคัญคือไม่กล้าขอความช่วยเหลือ
ใช่ กลัวเป็นภาระคนอื่น คิดว่าฉันเป็นผู้ให้ ฉันต้องให้อย่างเดียว ห้ามรับ
แต่ Giver แบบมีสติเนี่ย เขารู้ว่าเขาก็เป็นคน เขาเหนื่อยเป็น เขาก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน
มันมีกลไกที่น่าสนใจเรียกว่า tend and befriend
ดูแลและผูกมิตร
ใช่ค่ะ คือเวลาเราเครียดมากๆ หรือรู้สึกอ่อนแอ สัญชาตญาณลึกๆ มันไม่ได้บอกให้เราหนีอย่างเดียว แต่มันบอกให้เราหาพวกค่ะ
หาพวก
มันเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมเลยว่า ถ้าเรากำลังแย่ เราต้องรวมกลุ่ม หรือสร้างพันธมิตรถึงจะรอด
อ๋อ เข้าใจแล้ว
และวิธีหาพวกหรือผูกมิตรที่ดีที่สุดของ Giver ก็คืออะไรล่ะคะ
ก็คือการช่วยหรือดูแลคนอื่นนั่นเอง
ถูกต้อง คือที่เขาช่วยคนอื่นมากขึ้นในตอนที่เครียดเนี่ย มันไม่ใช่เพราะเขาอยากเหนื่อยเพิ่มนะ
แต่เพราะเขากำลังสร้างเครือข่ายความปลอดภัยให้ตัวเอง
ใช่เลย เขากำลังลงทุนสร้างความสัมพันธ์หรือผูกมิตรเอาไว้ล่วงหน้า
เพื่อที่พอถึงตาที่เขาแย่จริง ๆ เขาจะมีคนที่เขาเคยช่วยเอาไว้มาช่วยเขากลับนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ กลับไปที่ครูคอนเร ตอนที่เธอเริ่มหมดไฟ เธอก็ไปเป็นพี่เลี้ยงช่วยครูรุ่นน้องใช่ไหมคะ
ครูคอนเรเธอไปเป็นพี่เลี้ยงช่วยครูคนหนึ่งที่ชื่อซาร่า
แล้วพอถึงวันที่คอนเรหมดมุก คิดไอเดียไม่ออกติดขัดในการสอน เธอก็ไปขอความช่วยเหลือจากซาร่า แล้วซาร่าก็ให้ไอเดียดีๆ กลับมา นี่คือการใช้เครือข่ายที่เธอสร้างไว้
โห สรุปได้ชัดเจนมากเลยครับดาว Giver ที่ประสบความสำเร็จหรือ Arthur Rich เนี่ย คือคนที่ฉลาดในการให้มาก
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ให้จนตัวเองพัง แต่เขาให้ในวิธีที่มันเติมพลังให้ตัวเองด้วย
ๆ ในบทนี้เขาทิ้งท้ายได้ส่งพลังมากครับ เขาเล่าเรื่องมหาเศรษฐีคนหนึ่ง ชื่อจอห์นฮันส์แมนซีเนียร์
เขารวยมากใช่ไหม
รวยมากครับ
แล้วเขาก็มีเรื่องพีค คือเขายอมขาดทุนในดีลธุรกิจ 200 ล้านเหรียญ
ใช่ครับ 200 ล้านเหรียญ เพราะคู่เจรจาของเขาภรรยาเพิ่งเสียชีวิต เขาเลยรู้สึกว่าไม่อยากไปบีบคั้นอารมณ์คู่เจรจา ยอมขาดทุนดีกว่า
บ้าไปแล้ว
แต่จอห์นฮันส์แมนเนี่ยเขาเชื่อในสิ่งที่น่าสนใจมาก เขาเชื่อว่าเขาไม่ได้รวยแล้วค่อยให้
แต่เขา
เขาเชื่อว่าเขารวยเพราะการให้ต่างหาก
มันจะเป็นไปได้ยังไงคะภู ยิ่งให้ยิ่งรวยเนี่ย
มันมีงานวิจัยทางเศรษฐศาสตร์ที่ช็อกโลกมากครับ เขาพบว่าทุกๆ 1 ดอลลาร์ที่เราบริจาคไป มันมีความสัมพันธ์กับการที่เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้น 3.75 ดอลลาร์ในอนาคต
เฮ้ย เงินมันงอกเหรอคะ
ไม่ใช่ว่าบริจาคแล้วเงินมันงอกครับ แต่กลไกมันเป็นแบบนี้
ยังไงคะ
เพราะการให้แบบมีสติเนี่ย มันจะทำให้เรามีความสุขครับ
อ๋อ ที่เขาเรียกว่า helper's high หรือความอิ่มใจ
ใช่ครับ มีการทดลองให้เงินคน 20 ดอลลาร์ แล้วบอกให้ใช้ให้หมด
ค่ะ
กลุ่มที่เอาเงินไปซื้อของให้ตัวเอง ตอนจบวันปริมาณความสุขมันก็เท่าเดิม
แต่กลุ่มที่เอาเงินไปซื้อคนอื่น
มีความสุขเพิ่มขึ้นชัดเจน
อ๋อ เข้าใจแล้ว
พอมนุษย์เรามีความสุข พลังมันก็มา สมองปลอดโปร่ง เราก็เลยทำงานเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ตัดสินใจดีขึ้น เราก็เลยหาเงินได้มากขึ้น นั่นเอง
สรุปบทนี้ก็คือ Giver ที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่เสียสละที่สุด แต่คือ Giver ที่ฉลาดที่สุดต่างหาก
คือเป็น Arterich Giver ที่รู้จักให้ รู้จักรับ และรู้จักดูแลตัวเองไปพร้อมกัน
และนี่ก็คือทั้งหมดของ EP101 ค่ะ
สำหรับใครที่ฟังแล้วอยากสร้างการเปลี่ยนแปลง หรืออยากหาวิธีให้ยังไงแบบไม่หมดไฟ ลองเอา 4 กลยุทธ์นี้ไปปรับใช้ดูนะครับ
ใช่ค่ะ ทำเป็นก้อน กด100ชั่วโมง ทำเพราะ passion และกล้าขอความช่วยเหลือ จริง ๆ ยังมีรายละเอียดในหนังสืออีกมากที่เรายังไม่ได้เล่า ก็อยากชวนไปซื้อมาอ่านกัน เล่มนี้มีแปลภาษาไทยแล้วนะคะ วางขายมานานแล้ว
ก็ฝากติดตาม Changemaker Library ตอนต่อไปด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบก็กดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่ก็กดแชร์ จะได้ชวนเพื่อนๆมาร่วมเรียนรู้ด้วยกัน
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Changemaker Library.